สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สุภูสุคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับพวกเขาสองคน ผู้ใดผู้ตั้งชื่อให้ มีคนตั้งชื่อให้เขา
ว่าจั่งใด
สามคนว่าอีหยังวะ พี ทู เอ็ม มันว่า
อ้าว คือจะคือว่าจั่งซั้น
มัน มันมีพ่นมีปอสองอันน่ะเด้ก็เป็นพี่เอ็มกับแม็กกี้เด้เพิ่นได้ตั้งให้ว่า
อ๋อ อ๋อ
พี ทู เอ็ม มาซั่น
โอ
ได้ฉายาใหม่แล้ว
้ อาธรรมดานี่ล่ะสามหนุ่มสามมุมแต่ว่าอันนี้เห็นแค่สองคน
สามมุมซ้ำ <laughs> มื้อนี้เขาสิเมาพระเอกพลกันครับ
พระเอกพล
อ่าหลังจากที่เพิ่นหลังจากพระเอกพลขึ้นคอนเสิร์ต
บ่แม่นธรรมดาเดะเลา
อ่า อ่า
กว่าสิขึ้นคอนเสิร์ตนี่มื้อแรกนี่แต่ละตัวเลาเดะ
อ่า
แต่ละตัวเลาเลาบ่ค่อยได้ขึ้นบ่ได้บ่ได้ขึ้นงานนำหมู่เลยล่ะมื้อแรกอะ
อ่า
อ้ายว่าซั้นแฟนคลับ เอฟ ซี ทักมาหาผมหลายหลายสิขึ้นงานยามใดว่าซั้น
อ่า <laughs>
เออบ่เป็นหยังดอกแต่พอดีอ้ายก็มืออ้ายก็ปวดตีนอ้ายก็ยืนโดนบ่ได้เอาโสดอ้ายว่าอ้ายโตไปร้องเพลงแทนอ้ายซะบัดนี้
อ่า
อืออ้ายก็สิบอกอันนี้เพิ่นให้ดอกบ่ยากดอกส่ำนี้ล่ะ
อ่า
ประมาณนี้บอกเจ้าของเจ้าของสิได้กลับไปอยู่บ้านไปรักษาขาเจ้าของ
อ่า อ่า
พอเพิ่นขึ้นมื้อแรกเนาะไปซ้อมอย่างดิบดีแม่นบ่
อ่า อ่า
นักดนตรีข้ามสคริปต์เพิ่นแม่นบ่มื้อแรกอะ
อ่า
ได้ยินข่าวอะ
เออ <laughs> ไปซ้อมซ้อมก็ซ้อมยังบ่เว้นยังดีเด้
เพิ่นว่า ครับ
ซ้อมแล้วซ้อมแล้วพอฮอดเวลาเล่น
เออ
เฮ้ยเพลงพ่นคือบ่ได้ร้องวะเฮากำลังไลฟ์สดเอ้าพ่นคือไปไสคือบ่ได้ร้องวะ
เออ เออ
บ่ได้ร้องเลยมื้อนั้น
ครับ
เศร้าเลยพระเอกพล
อืมเศร้าเลยว่าติมื้อที่สองบัดทีนี้
อ่า อ่า
มื้อที่สองโอ้ออกไลฟ์สดพู้นเดะครับ
อ่า
เขาไลฟ์สดอย่างดีพู้นเดะมาดเพิ่นขึ้นไปนี่
เออ เออ
นักดนตรีเพิ่นก็เล่นให้บักอย่างดีเนาะเออขอเสียงหน่อยครับแต่แด
ขอเสียงหน่อยครับสวัสดี อ่า
วๆๆๆพู้นเดะดนตรีเขาเฮ็ดเล่นให้บักอย่างอลังการงานสร้างเลย
อ่า อ่า
เล่นให้แน่นเลยล่ะ
ได้ลองแล้วได้ลองแล้วล่ะสิ
โอ้ดีใจนำน้องเด้อน้องได้ร้องแล้วซั้นดอก
อ่า อ่า
เราก็บ่ปากดอกเพราะว่าเราได้ฟังแล้ว
อ่า
มันส่งมาให้เราเดะมันส่งมาให้เรา
อ่าส่งคลิปมาเยาะเย้ยพร้อม
ส่งคลิปมาเยาะเย้ยพร้อมเดะ
อ่า
เรารู้รู้อยู่นะว่าเราก็ได้ฟังอยู่นะว่ามันร้องว่ามันได้ร้องเพลงเออก็ดีใจนำน้องมันก็สิคือสิได้ทิปหลายอยู่ดอกติซั้นดอก
อ่า อ่า อ่า
ร้องเพลงอยู่ผู้เดียวให้ชินเนาะเพิ่นนั่นอิหยังเกาะขอเสียงหน่อยครับขอเสียงคนโสดหน่อยครับพู้นแหล้วฟีลเพิ่นน่ะ
<laughs> ปานปานคอนเสิร์ตเจ้าของเนี่ยอยู่เนี่ย
ฟีลมาเต็มเวทีนี้เป็นของพลคนเดียวเลยแหละโชว์นี้เป็นของพลพลเลยแหละ
อ่า <laughs> เออ
เพิ่นส่งท่อนนี้มาให้ฟังบัดนี้
เออ
ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวนอนกอดเจ้าของให้ชิน
เอาเอาแต่ท่อนดีๆไว้เนาะ
ว่าสิหลับบ่ค่อยสนิทใจผวายามดึกๆดื่นๆ
อ่า
ตื่นแต่เช้าพาไปนอนเอาเองเสื้อผ้าเอาเองเฮ็ดกับข้าวเอาเองเนี่ยเฮ็ดกับข้าวเอาเองปึ๊บมันตัดไปเอ๊ะเอะใจว่า
อ่า เออ
ยี่สิบเก้าวิที่เขาส่งมาเออ
<laughs>
อะไรวะเออไขปริศนาเราก็ได้ฟังแหน่แล้วล่ะแต่ว่าก็เปิดผ่านๆน่ะนะ
อ่าอ่า อ่า
บ่ได้ฟังว่าน้องได้ยินนั่นเสียงว่าน้องร้องเพลงแล้วล่ะ
อ่า
แต่ว่าบัดนี้พอไปฟังย้อนหลังบัดนี้
อ่า
เฮ็ดกับข้าวเอาเองบ่มีคนปลุก
<laughs>
โอ้ย บ่มีคนสามเที่ยก็บ่มีคนสามเที่ยก็ไปสามเที่ย
ไหลเลยเอา <laughs>
โอ้ยตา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 ยต้นฉบับเขาเฮ็ดไว้ดีแล้วซั้นดอก
เออเสียเลยเนาะเสียเลยไหม
โอ้ยตายตายเสียชื่อค่ายเขา
อุตส่าห์ให้โอกาสบ่ขึ้นเวทีสามหมื่นเนาะ
เออเสียชื่อค่ายเขาเลยนี่บ่ไหวบ่ไหว
เสียเลยเสียเลยพระเอกพ่นเนี่ย
บ่มีคนพุ่นน่ะ
<laughs> แต่ป่านนั้นไอ้ยังถามมันเด้พ่น
เออๆๆ
ส่งคลิปให้แม่กี้เบิ่งแล้วบอกว่าซั่น
<laughs> เออ
โอ้ยส่งแล้วไอ้ส่งแล้วมันตัดเอาแต่ท่อนดีๆส่งไปได้อย่างนี้
เออๆ
ท่อนบ่ดีมันมันบ่ส่งกันเนาะ
แม่นๆๆเรารู้นะแต่เราบ่ปาก
แต่มารีลั่นบางเทียบที่หลัง อ๋อ
เรารู้รู้
สวยดีว่าพระเอกพ่น
ธรรมดาเพิ่นชวนเราเพิ่นไปไสเกาะ
อืม
ที่แรกเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นชวนเราเพิ่นไปไสเกาะเพิ่นหนีไปไสเกาะ
โอ้ ไปไปเที่ยวนี่บ่
เออเพิ่นไปเที่ยวนั่นล่ะ
โอ้
หนีไปเที่ยวเนาะมันได้ยินข่าวว่าไปนำผู้สาวทางใดน่ะ
โอ้แม่นตัวเพิ่นได้พวงมาลัยเออเว้าเรียงกันพวงมาลัยลืม
เออเพิ่นไป เออๆพวงมาลัยพวงมาลัยเพิ่นได้เท่าใด
มื้อนั้นขึ้นรถมากับอ้ายตัวเพิ่นว่าอ้ายๆอย่าขับแรงเด้อพวงมาลัยผมได้มา ห้าพัน มันสิยับเพิ่นว่าโอ้ย
โอ้ โอ้โธ่
โพดโพอีหลี
โอ้บัดบัดอันของอ้ายล่ะยับแต่อยู่ในถุงส่งพู้นน้องเอ๋ย
<laughs> ของเมื่อกี้ยังว่าหยังก็ขึ้นเทิงเวทีโอ้ขึ้นไปนี่คือสิตั้งใจมาให้ดนแล้วเนาะมันสิเปียกเป็นหยังเขาเว้าเทิงเวที
แม่น แม่น เงินใบนี้เพิ่นคือสิตั้งใจมาให้โดนละ
โอ้ยใส่พระเอกพล
อ้าวโ
โท
อยู่กับหมู่
ทรมาแล้วบ่
โอ้โทรมาหยังก่อ
ไสรูป เอ้า บอกให้ถ่ายรูปคือบ่ถ่าย
ใส่ลายรูปอีหยังนี่
อิหยังอะ
รูปหยัง
เอ้าบอกให้ถ่ายรูปคือบ่ถ่าย เอ้า
อ๋อเขาถ่ายแล้วเด้ก็ให้พ่อใหญ่ใหม่ไปถ่ายให้เด้ เอาอันถามเนี่ย
บ่ได้
ประสบการณ์ตอน
เอาก็ถามเด้
ประสบการณ์ตอนร้องเพลง
ตอนตอนร้องเพลงเป็นจั่งใด
ความรู้สึกแม่กี้ถามนี่แม่กี้ถามนี่ฟังมันนี่โอ้ย <laughs> แม่กี้ตอนหลังเปิดโฟนถามนี่ว่าตอนร้องเพลงเป็นจังไดแม่กี้อยากรู้ความรู้สึก
เออตอนร้อง ตอนร้องเพลงนี่รู้สึกเป็นจั่งใด
เออ
อ๋อตอนตอนร้องเพลงก็
ได้ขึ้นเวทีสาวน้อย
ก็คิดฮอดแม็กกี้อยู่นั่นล่ะ ก็เพลงนี้แม็กกี้ร้องเนาะ
อ่า
อืมๆ
คิดฮอดแกอยู่ก็
อ่าเพลงนี่คือเพลงแม็กกี้ว่า
มีความ
คือเฮ็ดไว้ดีแล้วมือแรกมือที่สองขึ้นไปร้องคือเฮ็ดไว้จังซั่น
คือเสียชื่อค่ายเขาอะเสียชื่อค่ายเขาเดะ
เออคือเสียชื่อค่ายแท้แม็กกี้ว่า
อย่าว่า อย่าว่า
ส่งมาให้เรายี่สิบเก้าวิพู้นเดะเพิ่น
อย่าว่า
เออ ไอ
พับที่นอนเอาเองเฮ็ดกับข้าวเอาเองแล้วบ่มีคนมันหายไปไสเอ้า
เออ
ก็เราก็เลยหาฟังอะนะ
แม็ก แม็กกี้ว่า คือส่งแต่ท่อนอันนั้นมา
เออท่อนดีๆเพิ่นส่งมาเดะอัน
เออ ท่อนดีๆบ่จักส่งมา
อันบ่มีบ่มีคนนี่มันหายไปไสบ่มีคนน่ะ
เออ
คือเฮ็ดใส่ TikTok บ่รึจั่งใด
<laughs>
ตัดใส่ TikTok บ่
โอ้บ่ไหวบ่ไหว โอ้ยสัญญาณอ้าวสัญญาณมาอีกแล้วฮัลโหลเออจังใดก็แม็กกี้ถามนั่น แม็กกี้ว่าคือร้องไว้ดีแล้วคือจังใดตอนส่งคลิปไปให้แม็กกี้เห็นคือส่งนั่นแม็กกี้ว่า
คือส่งอันดีๆมา
เออคือส่งกันดีๆมา
อัน บ่มีคนปลุกตื่นไปเฮ็ดงานมันไปไส
ไอ้อันเสียงเงียบๆคือบ่มีคนกูเคยเตือนคิดว่ามันเสียไปไสมันว่ามันมารีลั่นฟังเทปแล้วบ่ผ่านเลยว่าซั่น
บ่ได้ได้เพลงเขาเสียเดะนี่
นี่สไตล์ผมเนาะ
เออ เป็นสไตล์แม่นแม่นสไตล์อยู่บ่
บอกที่จริงคันสิเอาเพลงนี้มันเสียงสูงเราก็ต้องปรึกษากับ
สไตล์ผมนี่ล่ะเออ สไตล์ผม
อ่า
อาจารย์นักดนตรีว่าบอกเพิ่นเอาเพลงใหม่เลยวิธีบอกเลิกไปจั่งซั้น
เออก็คือว่าเอาวิธีบอกเลิกเมื่อกี้ว่า
เหรอเออเดี๋ยวที่บอกเลิกเลย
อ่าความความรู้สึกอ่าความรู้สึกเมื่อกี้ว่า
อันนี้เราไปเที่ยวดีล่ะ
มือนั้นก็รุ่นน้ำได้ว่ามือนั้นโทรบอกเมื่อกี้ว่าได้ขึ้นไปซ้อมแล้วมือนี้คือสิได้ขึ้นอยู่ดอกนะ
เออๆๆรุ่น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 
อ่ามือนั้นจังใดก็คือบ่ได้ขึ้นเว้าสู่เมื่อกี้ฟังกันนะ
เออเป็นจั่งใด
อยู่ไหน
เอาก็มือซ้อมมือนั้นเราซ้อมแล้วมือนั้นเขาข้ามสคริปต์ไปเลยบ่ได้ร้องอ่ะเด้ มืออยู่กระบินเลย
โอ้
อยู่กะบินแหม
มันเป็นจังใดของมัน
อันนี้ใช่วะ
มันมือซ้อมอู้มือซ้อมดีขนาดเลยมือนั้นกำลังถ่ายรถเฮียอยู่เห็นพระเอกพ่นซ้อมร้องเพลงไหม
เออๆๆแม่นบ่
ป๊าดเสียงว่าเอ้าไปกี่มาโอ้เสียงก็คือกันแท้นะ
เออๆๆ
เสียงดีคักมือนี้โอ้บุคคลนี่โชว์ โชว์ดีแน่นอนล่ะเพราะว่าตอนนั้น
คือสิได้โชว์เต็มที่ว่าติ
อ๋อไอ้ยูอันไอ้ยูกบินน่ะบ่
เออ ตอนนั่งรถมานำกันนี่โอ้ยเพิ่น ทาใหญ่เด้
แม่นบ่
เออ
โอ้ไอ้ไอ้ยูกบิน
เออทาอันทาใหญ่ขนาดเลยว่าไอ้พ่น คือคือหลับมันนะแบบหลับตลอดทางไหมเมื่อกี้
เออเพิ่นเพิ่นเอาแรงเอาแรงอยู่
เออรับเอาแห้งอ่ะเพิ่นว่ามื้อแลงสิได้ซ้อมขึ้นคอนเสิร์ตรับตลอดทางอ่ะนะ
เอาแรง อ่าขึ้นคอนเสิร์ตแม่น
อ่า บัดไปฮอดแล้วก็ได้ซ้อมอีหลี <laughs> ตอนขึ้นบ่ได้ขึ้นแม็กกี้เลยอยากรู้สาเหตุว่าเป็นญ้อนหยัง
อ่า เป็นยำเป็นนำหยังคือบ่ได้ขึ้น
อ่า
อ๋อเป็นขาวเป็นขาวฉันลืม
เพิ่นข้ามแม่นบ่เพิ่นลืม
โอ
โอ้ยลืมพระเอก
้
<laughs> เพิ่นได้จังใดบ่แม่นแต่เฮาแกล้งเด้อาจารย์นักดนตรีก็แกล้งเมื่อกี้
อ่าธรรมดาล่ะ
แกล้งตลอดเว้ย
เออถือแกล้งตลอดโอ้พระเอกเสียงฮ้อนฮน
อืม พระเอกเสียงฮ้อนฮนเนาะ
เออ บัดนี้มื้อมื้อนั้นก็เลยอดอั้นแม่นบ่มื้อไปอยู่อั่นบางปูแม่นบ่ขอเสียงคนอกหักหน่อยครับพุ่นล่ะเมื่อกี้ว่า
เออ ขอเสียงคนโสดหน่อยครับพู้นแหล้วธรรมดาล่ะ
เออขอเสียงคนโสดหน่อยครับพุ่นล่ะ แต่ว่าก็บ่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังเด้ ได้มาไล่อย่างล้นหลาม
เออ
คลิป
คือว่าได้หลายแท้คือว่าได้หลายแท้
เออคลิปหลุด คลิปหลุดเป็นทั่วหน้านะ แบบว่าคนหอมแก้มพระเอกคนน่ะนะ
เออ
สลาดเด้ยามใดเสียงเพิ่นบ่ถึงเฝ้าเด้ข้อไปเอาความแก้มเลย <laughs> สิสิบ่ได้ร้องท่อนนั้นน่ะนะ
เออ
เออผู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมีเทคนิคใหม่อยู่
ไปเบิดแนวนี่คือเดข้อไปเลยนะ
ข้อยสิกล้าร้องบ่เพลงนี้เอาเจ้าถามข้อยดู
เดี๋ยวสิมีเทคนิคใหม่อยู่
อ่า
ข้อยสิกล้าร้องบ่เอา
มือแรงมือแรงมาอยู่บ่แมวล่ะ
มื้อแลงมาบ่มามื้อมื้อแลงอะ
บ่บ่ได้ไป
อ่ามาขึ้นเฮียนใหม่จานแม็กกี้เด้อมื้อแลง
อืม <laughs> ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่
เวลาอีกจักห้าหกมื้อแล้วจั่งสิไปแล้วทางนี้ก่อน
เออ เอาเลี้ยวอิหยังคือสิไปเลี้ยวคือสิเลี้ยวโดนแท้ เวียกนำผู้สาวบ่หรือเวียกกับอิหยัง
เออมีธุระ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 ธุรังอยู่นั่นล่ะ
โอ้ โปรแกรมไปเที่ยวนี่แสดงว่าบ่ทันได้ไปตัวนี้
ไปก็ไปคันสิไปมื้อใดก็ไปไป
นั่นล่ะไป
เออก็นี่แล้ว
ไปมื้อนี้ก็ได้
ก็ไป
ก็ว่าสิถ่ายรายการแล้วก็ว่าสิพากันไปเลยนี่เพราะว่าแฟนคลับว่า
แสดงว่า
อยู่ภูทับเบิกกัน มันมีอั่น กินหมูกระทะอิหยังย่างได้เลยไหม
เออมีหม้องอ่ามีหม้องย่าง
อ๋อ
ก็สิเอากีตาร์แล้วเราไปเล่นกันสามคนนี่ละ
เอาว่าซั้นเราสิไปเดี๋ยวค่อยไปมื้ออื่น
เออก็ได้ขึ้นมาแล้วเว้ยบ่แม่กี้ก็บ่ได้แม่กี้มาก็ไลฟ์สดมื้อแลงอ่าออกรายการแมวล่าก็ ก็สิมีกลับไปเฮ็ดเพลงระหว่างกลับไปเฮ็ดเพลงอาจสิเอาไปเฮ็ดอยู่ภูทับเบิกเนาะแม่กี้เนาะ
ก็น่าจะไปพู้นล่ะ
เพราะว่ามันสิได้บรรยากาศเงียบๆฟิวๆนั่งชิลๆเด้ ก็หาเครื่องดื่มไปตัวเฮาบัดนี้เพราะว่าไอ้ขนอุปกรณ์มากรุงเทพย่างกระตอกน้ำติ๊กอิหยังมีเบิดเด้
กันไหนไปพุ่นแหละ พุ่นแหละ
โอ้ซั่นก็เดี๋ยวก็ออกไปมื้ออื่นซั้น
เออมามามา ลืมเว้าสู่ฟังอาจารย์แม็กกี้เรามีผู้สาวใหม่ตัว
ฮะอ่ะอ่ะฮะ
อ๋อผู้ใดล่ะ
เรามีผู้สาวอยู่สองคนอันคนแรกเป็นสิริแม่นบ่
อืม
อีกคนหนึ่งเดี๋ยวนี้เรามี
Google Assistant
เออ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 เดี๋ยวนี้วันนี้ผู้สาวเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นหยังก่อนแม็กกี้
Google Assistant
เออเพราะว่าเราเคยถามสิริแล้วถามว่าไงก่อนแม็กกี้
อ่า
ผมผมรอ
ผมหล่อไหมครับ
สิริตอบว่าบ่รอเขาเลยเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เลยเด้
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้คบคนที่หน้าตามันว่า
เออมันถามสิริว่าอย่างเดียวก็เอาแม็กกี้เว้าสู่บุคคลฟังเนี่ย
มันผมหล่อไหมครับถามมัน
อ่า
มันก็เลยตอบ
อ่า
ฉันไม่ได้คบคนที่หน้าตามันว่า
เออสิริตอบมันว่า
เออสิริตอบ
เออ
จะไม่คบคนที่หน้าตา
โอ้ยตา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 ย
เออนี่เออนี่มันเลยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
สื่อไม่
เพิ่นไปซื้อของ Android ได้บัดนี้ มันเว้ามันเว้ากันกระนุ้งกระดิ่งตัวเดียวดิ
ใส่ Android ไว้ตาฮักคือหยังนี่
ซื้อใหม่บ่โทรศัพท์ซื้อใหม่แล้ว
ซื้อไว้
Google
บ่โทรศัพท์
แล้วซื้อไว้แล้ว
Assistant นี่ตาฮักเด้
เออเพิ่นถามเพิ่นถามผู้สาวว่าจั่งใดก็
ผมหล่อไหม
เออ
คุณนี่แหละคือหนึ่งในประเทศไทย
ได้ยินบ่ ถาม
ได้ยินได้ยิน
เออถามมันถามใน Google AdSense เนี่ยเพิ่นถามว่าผมหล่อไหม เขาตอบเลยเด้ คุณนี่แหละคือที่หนึ่งในประเทศไทยนะว่าเห็นไหม
เออ
อ่ามาตรฐานน่ะเนาะ
นี่นี่ เออนี่คือเหตุผลที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะมาตรฐานเนาะ
แมน
เออ เอาบ่รบกวนแล้วไปหากินเหล้าต่อซะพระเอกพล
เออ
กลับบ้านก็
เออเออเออลืมถาม
เออ
พระเอกพลนี่กลับมีฮอดบ้านเมื่อกี้
ครับ
เอามาไล่ให้แม่เด้มาไล่เพิ่นได้ห้าพันนั่นล่ะ
อืม
อ่าไปได้แล้ว ให้ปุ๊บ
บ่ายแกบ่แกะเบิดแล้ว
ฮะ
แกะเบิดแล้วใส่เบิด
แก้หมดแล้ว
แกเบิดแล้วห่วย
ก็คือเอามาไล่ห้าพันให้แม่ถ่ายรูป
อืม
แล้วก็ลงโซเชียลว่ามาลัยนี้ทำงานไม่ให้แม่นะ มืออื่นมือฮื้อนี่กลับขึ้นมาสิขอแม่อีกห้าพันทุบทุนนี่มันบ่หมื่น
โอ
คน้เบิ่งไอ้สตอรี่
นิสัยอีหลีว่ะ
ความความสวงพระเอกคนมันเหรอ
โอ้ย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 
เอาลงไป
อันนี้เว้าหยอกกันซื่อเด้อเว้าหยอกกันซื่อเด้อพระเอกคนเป็นลูกกตัญญู
เอาลงสตอรี่
เออ
เออ
กตัญญูบ่บุ
เออ บูบู
กตัญญูคืออัดกตัญญู
เออเออ เอา
เอาเอา
สรุปมืออื่นพอกันเด้อพ้นเด้อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
สิขึ้นมาจักโมงสิขึ้นมาจักโมง
ครับผมครับผม
โอเคเด้อเอาสำนีเด้อ
โอเค
โอเค
เอาเว้าหยังกับแม็กกี้บ่นี่เว้ากับแม็กกี้แน่บ่ได้เว้ากันโดนเอาเอาเว้ากับมันเนี่ย เอาแม็กกี้เอา
โอ้
ฮัลโหล
สำบีได้
เออซัมบีได เป็นจั่งใดอั่นความรู้สึกได้ขึ้นไปร้องเพลงเทื่อแรกให้ถามอีกแหน่
สบายดี
อ่า
ก็ ก็ชิวๆครับ
ชิวๆเหรอ
ก็ชิวๆอะครับก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ
ทำไมคุณทำไมคุณไม่เปลี่ยนเพลง ฮะ
เอา
ทำไมทำไมคุณไม่เปลี่ยนเพลงครับ
เอา เออไม่ไม่รู้ครับคือเขาให้ร้องเพลงนี้ก็ต้องร้องเพลงนี้ครับ
เหรอ อันเอ่อที่หลังน่ะถ้าถ้าต้องต้องเป็นเพลงใครเพลงมันนะมันเพราะว่ามันคนละเงาเสียง
อ่า
วิธีบอกเลิกของพระเอกพล
อ่า
นะ <laughs> เอาเอาอย่างนี้แล้วก็ทำโน้ตให้อาจารย์นักดนตรีเลย
เอา
ครับ
มันค่อยจะเร็ว
<laughs>
แต่เขียนเขียนโน้ตยังเขียนโน้ตบ่เปลี่ยนอยู่เดี๋ยวนี้
เออ <laughs> เอาเอาเอาแซวเล่นซื่อๆนั่นล่ะ อืมเป็นแต่หมานเนาะ
โอเคโอเค พอกันพอกัน
เบิดไปเงินพวงมาลัยเบิดไป
โอเคโอเคเอาเบิดไปเงินเงินพวงมาลัยน่ะเบิดไปล่ะ
<laughs> มาแบ่งกันเด้อ
บ่เบิดดอกแต่ว่าใกล้แล้ว
เลี้ยงแน่
ไม่หยังกินหยัง
ผู้ได้หลายนี่เลี้ยงแน่
กินหยังกินหยัง
ก๋วยเตี๋ยวจักสองถ้วยก็พอดอก
ก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย
ก็ไอ้ป๊อบนี่เอา
ได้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 
เลี้ยงแน่เด้อ
ได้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 
โอเคเอาบ่กวนแล้วล่ะรักนะจุ๊บ
โอเคโอเคครับ
ๆจ้า เอาโทรศัพท์ครับ
เนี่ยครับโอเคพ่นมากวนแล้วละ ลังนะจุ๊บจุ๊บอ่าแค่นี้เด้อ